Molly, stop! Molly, stay! Not going with Jenny tractor. Come on. Stay. Molly, stay. <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พาหมามอลลี่มาย่างอยู่ สวนหลังบ้านนะคะ <laughs> มันเห่าค่ะ ลูกสาวมาตัดหญ้าอยู่หลังบ้านก็เลยพามาย่างค่ะ แต่ว่าแก ก็บ่ได้ปล่อยละค่ะ เดี๋ยวจะย่างเข้าไป แล่นเข้าไปรถไถบดเอา <laughs> รถเว้นรถไถรถ ตัดหญ้าบดเอาค่ะก็เลยพา เลยใส่ แนวจูงไว้ค่ะ จะบ่ได้แล่นไป ใส่ รถตัดหญ้านะคะเนาะ <laughs> ก็มื้อนี้ก็อยู่ในสวนอีกคือเก่าค่ะ จักหน่อยก็จะพาแกออกไปย่างอยู่ข้างนอก บริเวณเก่าพุ่นล่ะค่ะ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง สาปลาอีกค่ะ <laughs> สาปลามันบ่ขึ้นมาเท่ดอกค่ะ เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ค่ะ หนาวทั้งลมนำค่ะมื้อนี้ก็เลย Swim ไหม ฮะ Swim ไหมมอลลี่ Want swim? <laughs> You like water? เออลงไปบ่ลงไปบ่จำเลยจำ <laughs> จำมอลลี่จำ No, don't go. <laughs> หมาของแฟน แม่ลูกสาวค่ะ เนาะบ่แม่นหมาเจ้าของดอกค่ะเอามาเลี้ยงคือเก่าล่ะค่ะเนาะ มื้อวานนี้ก็พามาย่างค่ะ แต่ว่าหญ้ามันสูงเนาะ แกก็บ่ค่อยอยากย่างปานใด มื้อนี้ลูกสาวก็เลย มันตัด ลูกสาวก็เลยมาตัดหญ้านะเนาะขี่รถตัดหญ้าอยู่พุ่น เพราะว่ามันก็ฝนบ่ตก มันก็แห้งๆแหน่เราก็ตัดได้จั่งซี้นะ ไปเบิ่งกอไผ่ละไปเบิ่งกอไผ่ มอลลี่ ไปเบิ่งกอไผ่ เบิ่งกอไผ่ค่ะเบิ่งกอไผ่ <laughs> เห็นบ่ เข้าไปได้บ่ <laughs> บ่กล้าปล่อยค่ะ เพราะว่าย้านมันเข้าไปอยู่ในอั่น ที่ตัดหญ้าเนาะรถตัดหญ้ามันตัวน้อยหลาย ก็เลยต้องจูงนะคะจูงพาแกมาย่างเล่นค่ะ สงสัยจะอยากกลับไปแล้ว ตอนนั้นไห้อยากออกมาย่าง คันเราพามาย่างแล้วอยากกลับคืนน่ะค่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวลูกตัดหญ้าแล้วก็จะให้แกแล่นเล่นได้ค่ะ มาตัด บ่ถึงกับตัดคักดอกค่ะ เพราะว่ามันหญ้ามันยังยาวอยู่ค่ะ เพราะว่าเรามาตัดไว้จักหน่อย เพราะมันใกล้จะหน้าร้อนแล้วนะคะเนาะ ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว ก็เลยต้องได้ตัดไว้จักหน่อยค่ะ ที่สันเวลาเฮาย่างนี่ก็หอบพู้นเด้อค่ะ หญ้ามันยาวหลายแล้วก็ล้าไวนำนะคะเนาะ ต้องขอโทษทุกคนนำเด้อค่ะ ที่บ่สามารถที่จะถ่ายคลิปบ้านให้เบิ่งได้ค่ะ <laughs> บ่ได้รับอนุญาตเทื่อ ก็เลยได้เบิ่งแต่บริเวณหญ้านะคะเนาะ บริเวณหญ้าสวนหลังบ้านนี่ค่ะ นี่เป็นสวนหลังบ้านค่ะ ก็จะบ่มีดอกไม้หลายค่ะ เพราะว่าพ่อปู่เพิ่นบ่มักปลูกดอกไม้ ก็จะมีต้นไม้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็หญ้า ส่วนมากจะเป็นหญ้านะคะเนาะ ตอนนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะคะเนาะ พ่อปู่อะ <laughs> นี่เพิ่นอยากกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> เพิ่นอยากกลับไปอยู่บ้านแล้ว พามาขี้ค่ะ <laughs> มาเข้าห้องน้ำขี้ อยากกลับละ ตรงนี้ก็เป็นหม่อง เขาว่าหยัง หม่องอันส้วมเนาะค่ะเนาะ ที่น้ำเสียหยังก็มาลงอยู่ในนี้ ว่า Want go home now? <laughs> Go inside house. It's windy and cold. Yeah, go. ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ พาหมามาย่างเบิ่งลูกตัดหญ้าแล้วก็พากลับคืนไปบ้านค่ะ มันจะหนาวแหน่จักหน่อยค่ะ เราต้องย่างตลอดมันก็จะอุ่นนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย